เธอฟอร์แคช หนังไทยอีกเรื่องหนึ่งที่วางวันฉายตรงกับสตันแมนคนจริง ที่เอาจริงๆก็แค่มองตัวอย่างรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นหนังที่ไม่มีอะไรมากไปกว่าหน้าปก อาจจะเป็นแค่หนังรักทวงหนี้โทนดราม่า แล้วก็ตรงไปตรงมาอย่างที่เคยดูๆผ่านๆมาในหลายๆเรื่อง เป็นหนังที่นำนักแสดงมาเป็นจุดขายที่ไม่ว่าจะเป็นนางเอกดาราเหล็ก หรือนักแสดงหน้าเด็กขวัญใจใครหลายๆคน ซึ่งก็มองว่าเป็นจุดขายที่ใหญ่มากๆ มากพอที่จะดึงคนดูเราเราเข้าไปดูได้แล้วในทันที แต่ก็นั่นแหละครับ โดยที่เราไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรมากกว่าจุดขายตรงนี้ที่จะเสิร์ฟเรา <laughs> ใช่ครับ หนังเรื่องนี้มีให้เราเจอ อย่างกับหัวข้อที่ผมเกริ่นไว้เลย หนังรักชักจะเล่นใหญ่ ซึ่งแน่นอนว่าทั้งตัวอย่างที่ทุกคนเลือกตัดสินใจเข้ามาดูเป็นเพียงแค่เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนังเรื่องนี้เท่านั้นเหรือมั้ง และยังมีตัวละครบางตัวที่ไม่ได้เปิดเผยในตัวอย่างอีกด้วย ทั้งฉากสำคัญเนื้อเรื่องเหตุการณ์หลายๆองค์ประกอบที่ไม่มีขายในตัวอย่างแต่ในหนังโคตรจะดี เช่นเดียวกับหนังรักที่ไม่ได้จบแค่การรัก หนังทวงหนี้ที่มีแอคชั่นเหมือนจะเป็นหลัก แต่ก็เป็นแค่ส่วนเสริม หนังที่วางทีมหลักไว้ในเมืองพัทยาที่ใครๆก็น่าจะรู้ว่าไม่จำเป็นต้องใช้ทหารถึง หกพัน นาย หนังก็สามารถเล่นใหญ่ยัดใส่คอนเทนต์ให้จุกๆ กับเนื้อหา สอง ชั่วโมงกว่าที่ไม่คิดว่าจะสนุกขนาดนี้ มันเป็นหนังหนี้รักที่ต้องมีการชดใช้หนังดีๆแบบนี้ ผมไม่อยากให้ใครหลายๆคนพลาดที่จะรับชมเลยล่ะครับผม
มึงจะจ่ายไหม
ถ้าวันนี้กูทวงเงินมึงไม่ได้ มึงกับกูมาตายพร้อมกันเลยดีกว่า
จริงๆเราหลายๆคนรวมถึงผมกับคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะรู้จักดาราสองคนนี้ในระดับหนึ่งหรือบางคนอาจจะรู้จักเป็นอย่างดีเพราะแต่ละคนที่มาเล่นหนังเรื่องนี้มีที่มาจากภาพยนตร์ดวงใจของใครหลายๆคนเช่นเดียวกันซึ่งจากที่ผมเคยติดตามหรือผ่านตามมาบ้างยอมรับเลยว่า character ของทั้งคู่เปลี่ยนไปมากจริงๆจากหนังเรื่องนี้จากพระเอกซีรีส์วายกลับกลายเป็น bad guy ในแดนแสงสีกับนางเอกมากฝีมือคนนี้ที่มีดีทั้งความสวยน่ารักและมืออาชีพตอนนี้ก็เปลี่ยนลุคเป็นหญิงเครียดประจำเรื่องเหมือนกันหนังที่เล่นองค์ประกอบตั้งแต่การจัดฉากวางพ็อปไปถึง costume ที่ดูก็รู้เลยว่ามันเยอะซะเหลือเกินกับความสีสันฉูดฉาดแต่ก็เข้ากันได้อย่างไม่น่าเหลือเชื่อมันเลยทำให้บ่งบอกถึงความเป็น character นิสัยและความเป็นไปในฉากนั้นหนังเรื่องนี้มีทั้งแอคชั่น comedy ดราม่าบวกกับฉากสถานที่ที่สื่อให้เห็นถึงความ dark ด้านมืดหรือไม่งั้นก็การเอาคืนที่จะทำให้คนดูได้ตื่นเต้นในหลากหลายอารมณ์ที่หนังเสิร์ฟมาให้ดูกันเลยทีเดียวหนังเรื่องนี้ทำให้ผมน้ำตาแตกได้เพราะการแสดงทั้งนั้นและทำให้ผมกำหมัดได้สุดๆก็เพราะการแสดงเหมือนกัน พูดง่ายๆนั่นก็คือหนังเรื่องนี้แทบไม่มีจุดบกพร่องเลยในเรื่องของการแสดง มันเป็นทั้งการเปลี่ยนลุคสไตล์ที่พร้อมเปิด open สิ่งใหม่ๆให้นักแสดงสามารถเลือกที่จะเป็นได้
ไม่ยอมจ่ายดอกให้ฟรีๆทุกวันหรอกนะ ถึงยอมก็จ่ายไม่ได้อยู่ดี เงินเดือนไม่พอ
เรียนจบตั้งปริญญาตรีทำงานก็ดีทำไมเงินเดือนแค่นี้
ตอนนี้ทุกอย่างมันได้เปลี่ยนไปแล้วครับ เราได้เห็น production ทางฝั่ง Netflix ซีรีส์ไทยได้ไปเฉิดฉาย เราได้เห็นหนังไทยที่พยายามตั้งหลายเรื่องที่ก้าวเข้ามาสู่สากลพร้อมดึงคนดูกลับมาเข้าโรงอีกครั้งหลังจากโควิด เราได้เห็นหนังรัก เราได้เห็นหนังแอคชั่น เราได้เห็นดารานักแสดงมากมาย เราได้เห็นหนัง horror ที่ประสบความสำเร็จมากมายเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นหนังจากค่ายใหญ่ค่ายอินดี้หรือจะเป็นการโชว์ของที่มีให้สายตาคนดูทั้งประเทศไทยได้ชม ซึ่งเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มาแปลกแหวกความธรรมดาต่างๆ จากสิ่งที่เคยเป็นมา ผมขอยกตัวอย่างให้ฟังกันดีกว่านะครับผม หนังเรื่องนี้ไม่ได้ขายความเป็นหนังผ่านตัวอย่างทั้งหมด หนังเรื่องนี้ได้เปลี่ยนลุคสไตล์ของนักแสดงนำจนทำให้เราผิดหูผิดตาไปอย่างสิ้นเชิง หนังเรื่องนี้เล่นกับอารมณ์คนดูได้ดีจนผิดหูผิดตาเช่นเดียวกัน ที่ต่างจากหนังหลาย ๆ เรื่องที่ผ่านมา หนังเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่โทนเดียว เพราะคอนเทนต์ที่มีในหนังกลับทำให้เรารู้สึกอะไรหลาย ๆ อย่างมากกว่าหนังเรื่องเดียว หนังเรื่องนี้กล้าที่จะทำกล้าที่จะเปิดเผย กล้าที่จะเล่นสุดในการนำเสนอที่ตัวเองต้องการ และอีกอย่างนำเสนอออกมาได้สนุกด้วยทำเอาลุ้นแล้วลุ้นอีกลุ้นแล้วลุ้นอีกกันเลยทีเดียว นี่คือส่วนหนึ่งที่ผมจำแนกออกมาแล้วกัน ด้วยปัจจุบันหลายสตูดิโอเริ่มปลุกปั้นสร้างขึ้นมาเพื่อทำหนังไทยเข้าโรงเพื่อดึงดูดคนดูกลับเข้าโรงมากขึ้นอีกครั้ง หนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ดีแล้วก็ดีดีที่สุดเท่าที่ผมเคยดูมาในปีนี้เลยเหรอครับผม จริงๆ อารมณ์จากการเล่าเรื่องในหนัง สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดนั่นก็คือ ความไปสุดในทุกทางที่เขาเล่า ใช่ครับผม เขาเอาใจทั้งคนสาย hardcore แล้วก็ happy family หนังสนุกยังไม่พอเขายังรู้จุดอ่อนที่จะดึงคนดูให้เศร้าสุดๆได้ด้วย หนังเรื่องเรื่องหนึ่งที่จะทำให้คนดูน้ำตาแตกได้มีหลายจุดประสงค์ ซึ่งมันไม่ง่ายเลยแหละครับผม แล้วก็ยอมรับครับว่าผมเป็นหนึ่งในนั้น ผมอาจจะเป็นคนอ่อนไหวด้วยแหละ แต่สิ่งที่จะทำให้ผมอ่อนไหวได้ ทุกอย่างในหนังหรือองค์ประกอบมันต้องเพียบพร้อมพร้อมที่ให้ผมจะอ่อนไหวด้วย แล้วหนังเรื่องนี้โอ้โห บอกเลยว่าทำดีครับ ในช่วงองค์สุดท้ายของหนังเนี่ย แก ไปสุดทุกทางเลย มันเอาใจทั้งฝั่งคนที่ชอบ happy ending แล้วก็ bad ending แต่ก่อนจะไปถึงสุดปลายทางนั้น หนังเรื่องนี้ยังมีข้อเสียที่ผมมองข้ามไม่ได้จริงๆ มันเป็นเหมือนจุดด่างดำที่ทำให้ผมลบออกจากหัวไม่ได้ ต่อให้หนังจะดีแค่ไหนก็ตามทางที่เขาไม่ควรมองข้ามเลยเพราะว่าตลอดทั้งเรื่องเขาทำมาได้ดี นั่นก็คือบาดแผลในการต่อสู้ ทั้งที่ตลอดทั้งเรื่องก็ทำออกมาให้เห็น แต่กลับกลายฉากนี้เล่นทั้งของใหญ่และแข็งและแรงอีกด้วย แต่กลับกลายคนโดนหน้าใสกริ้ง ทั้งบริเวณที่โดนฟาดมันควรมีรอยฟกช้ำ มันกลับกลายเป็นฉากเดียวที่รู้สึกว่ามันน่าจะโหด แต่กลับ drop ลงอย่างน่าเสียดาย เพราะเพียงแค่ฉากการกระทำมันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ถูกกระทำเลย ในหนังเรื่องนี้อยากจะเสริมอีกเรื่องหนึ่งในซีนเดียวกัน นั่นก็คือซีนที่เห็นว่าตัวเอกมันร้ายได้แค่ไหน กับการเป็นคนทวงหนี้มาเกือบทั้งชีวิต ที่ทำให้หนังมันเปลี่ยน mood and tone ไปเลย จากหนังรักหนี้ต้องชดใช้กลับกลายเป็นหนังเป็นหนี้ต้องชดใช้แบบโหดดิบแล้วก็เถื่อน แต่มุมกล้องกลับไม่ค่อยสื่อถึงความน่ากลัวเท่าไหร่เลย แต่ก็อย่างที่ผมพูดมานั่นแหละครับผม หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดี น่าจะมีโอกาสได้ไปดูสักครั้งหนึ่งเป็นหนังรักที่มีหลากหลายรสชาติ และเป็นหนังที่ผมชื่นชอบมากในการเล่าเรื่อง ตั้งแต่ต้นจนมาบรรจบกันพอดิบพอดี จากการชดใช้หนี้กลับกลายมาเป็นหนี้ที่ต้องชดใช้ เธอฟอร์แคช หนังเรื่องนี้ผมให้ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ เลยครับผม จริงๆก็อยากให้ สิบ แหละ แต่ด้วยข้อเสียตรงนั้นมันสำหรับผมมันมองข้ามไม่ได้จริงๆอ่ะ แล้วก็หนังเรื่องนี้ที่ให้เกณฑ์ สิบ คะแนนได้ ผมบอกเลยว่า แหม่ผมได้เสียเงินได้ลิ้มลองของอร่อยจากเมเจอร์ ป๊อปคอร์นกับน้ำ พอซื้อเข้ามากินแล้วก็ดูไปด้วยกับสนุก enjoy อย่างน่าเหลือเชื่อ เกณฑ์นี้ถือว่าหนังเรื่องนี้ สิบ เต็ม สิบ ได้สบายเลย ถ้าไม่มีข้อเสียตรงนั้นนะครับผม โอเคครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยฮะ อันนี้คือทั้งหมดของหนังเรื่อง เธอฟอร์แคช หนังที่มีไปเอ่อกับยาย่าแสดงหนังนะครับผม แล้วก็แหมเสิร์ฟความแตกต่างแปลกหูแปลกตาที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอน หรืออาจจะเคยเห็นแต่เรื่องนี้จะ step ไปกว่านั้น เพราะฉะนั้นลองเข้าไปรับดูรับชม ลองเข้าไปดูไปรับชมและตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันนะครับผมสำหรับผมนุขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ถูกใจลืมกดไลค์ติดใจอย่าลืมกด subscribe ติดตามคลิปใหม่ช่อง Myplay Save สำหรับผมนุขอตัวลาไปก่อน see you goodbye ครับผม